안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันกับเรื่องราวของ BABYMONSTER ขอเริ่มที่เรื่องนี้กันก่อนเลยดีกว่ากับอีกหนึ่งรางวัลที่เด็กเบมอนเนี่ยคว้ามาได้นะครับเป็นงานประกาศรางวัลที่เพิ่งจัดขึ้นมาเลยก็คือ Dreams Silver Label Award นั่นเองนะครับ BABYMONSTER คว้ารางวัลนี้มาได้จากงานประกาศรางวัลที่ประกาศเป็นปีแรกและ Baby Monster ก็ได้รางวัลนี้มาเป็นไอดอลวงแรกเลยนะครับที่สามารถคว้ารางวัล Dreams Silver Label Award จากงาน DA Awards นะครับและในตอนนี้ BABYMONSTER นั้นก็ส่งคลิปมาทักทายแฟนๆ ขอบคุณกับรางวัลที่ได้มา แล้วก็มากันครบ 7 คนเลยด้วยนะครับ สวยน่ารักมากๆเลย เหมาะกับรางวัลสุดๆแฟนๆบอกว่านี่คือรางวัลแรกจากเวทีนี้ที่เบมอนเนี่ยคว้ามาได้ ประกาศปุ๊บเบมอนก็ได้รางวัลนี้มาครองกันเลย อย่าลืมมาร่วมยินดีกับ BABYMONSTER กันด้วยนะครับกับอีกหนึ่งรางวัลตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียว มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะมาอัปเดตกันก็คือ งานของ BABYMONSTER นะครับที่จะไปบุกสหรัฐอเมริกาแบบเลิศๆปังๆกันเลย เข้าร่วมรายการทีวีแล้วก็มีออกรายการวิทยุกันด้วยนะครับ 5 ที่ด้วยกันที่มีการ confirm มาแล้วในตอนนี้ Sirius XM นะครับ 26 กุมภาพันธ์ Good Day New York 27 กุมภาพันธ์ แล้วก็ The Kelly Clarkson Show 27 กุมภาพันธ์นะครับ มี iHeart Radio ด้วย แล้วก็ต่อด้วย Such Sang Show ตารางทางฝั่งโน้นก็ยุ่งมากๆ BABYMONSTER ของเราเนี่ยกำลังจะบุกเมกาแบบเต็มตัว และที่สำคัญเลยก็คือ การไปครั้งนี้ตกฐานแฟนเพิ่มได้อีกเยอะมากๆแน่นอนนะครับ อย่าลืมรอให้กำลังใจ BABYMONSTER กันด้วย ตั้งแต่ 26 กุมภาพันธ์กันเลยทีเดียว คลิปนี้เราก็แวะอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ อันยอง